สวัสดีครับพบกับผมกฤษชัยสุยระนะครับกับรายการนานาสาระทางช่องครับไทยนิวเอเชียทีวีไทม์นะครับเราพบกันเป็นประจำก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์ที่มีสาระกับแฟนๆรายการแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องราวมาฝากกับคนที่รักสุขภาพหรือว่าหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญและใกล้ตัวมากแต่หลายคนอาจจะไม่มีเวลาได้ใส่ใจดูแลเท่าที่ควรนะครับติดเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็มีเวลาเรื่องของจำกัดจำเขี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่มีเวลาได้ใส่ใจดูแลสุขภาพก็จะส่งผลทำให้เรามีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับเป็นเบาหวานความดันหัวใจนะครับโรคที่เกิดจากความเสื่อมก็จะเป็นภาระต่อครอบครัวนะครับต่อลูกหลานหรือว่าอาจจะต่อสังคมโดยรวมในภายภาคหน้านะครับเราลองย้อนไปนะครับตั้งแต่ตอนเป็นเด็กถ้าจำความได้นะครับน่าจะอยู่ในช่วงประถมที่มีกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าหน่วยงานทางรัฐนะครับเขาออกกฎระเบียบหรือว่าออกข้อความที่เป็นประโยชน์มาว่าถ้าเราอยากแข็งแรงอยากสุขภาพดีมีหลักการง่ายๆแค่ห้าข้อครับนั่นก็คือเรื่องของหลักการดีด้วยห้าอนะฮะเราจะมาทบทวนกันสักนิดหนึ่งครับว่ามีอะไรบ้างเผื่อว่าหลายๆท่านจะเจียดเวลาตรงนี้เพื่อมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับอที่หนึ่งก็คือเรื่องของอาหารครบห้าหมู่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรตีนวิตามินเกลือแร่ไขมันนี่คือเรื่องของหลักการนะฮะแต่เชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านนะครับไม่มีใครหรอกฮะที่จะได้ดูแลอาหารครบห้าหมู่ติดเรื่องของเวลาติดเรื่องของอ่าทำงานนะครับอย่างเช่นคนที่อยู่ในกรุงเทพกับปริมณฑลนะครับตื่นตีสี่ตีห้า บางครั้งไม่มีเวลาที่จะได้ทำกับข้าวกินเองหรือแม้แต่กระทั่งนะครับการที่จะเอาท้องเราไปฝากกับร้านอาหารก็แทบจะไม่มีเวลาเลยตัวช่วยที่ดีที่สุดครับก็คือเรื่องของกาแฟหนึ่งแก้วอ่ะขนมปังชิ้นหนึ่งอิ่มจริงครับในความรู้สึกแต่ว่าสารอาหารได้แต่แป้งกับน้ำตาลก็เลยเป็นผลรวมต่อสุขภาพนะครับนี่คือเรื่องของข้อที่หนึ่งครับก็คือเรื่องอาหารนะฮะส่วนข้อที่สองครับก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับหลายท่านที่อยู่ในกรุงเทพกับปริมณฑลก็น้อยมากที่จะได้ออกกำลังกายโดยธรรมชาตินะครับอย่างเช่นนะครับหลายท่านที่ทำงานประจำนะครับต้องตื่นตีสี่ตีห้านะฮะรถติดอีกนะครับกว่าจะไปถึงที่ทำงานทำงานก็เครียดแล้วกลับมาบ้านนะฮะบางทีอาจจะเลิกงานห้าหกโมงเย็นมาถึงบ้านก็หนึ่งทุ่มสองทุ่ม ก็ไม่มีเวลาได้ออกกำลังกายครับอาบน้ำนะดีสุดก็คือพักผ่อนนิดๆหน่อยๆดูหนังฟังเพลงกินข้าวแล้วก็นอนก็ทำชีวิตอยู่อย่างนี้เป็นประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อของเราก็จะไม่ได้ผ่อนคลายครับ นี่คือหลักการข้อที่สองครับก็คือออกกำลังกายครับและข้อที่สามครับเรื่องของอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสไม่เครียดไม่ทุกข์หัวเราะได้บ้างแต่ก็อย่างนั้นแหละครับอย่างที่บอกครับว่าภาวะความเครียดตอนนี้มันรุมเร้ากันเยอะนะครับกับทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจการบ้านการเมืองก็มีส่วนนะครับปัญหาเรื่องของสุขภาพหน้าที่การงานแล้วตอนนี้ฮะเรื่องของโควิด สิบเก้า ระบาดหนักทำให้หลายคนวิตกกังวลก็ส่งผลทำให้เราเครียดพอเครียดนะครับก็ส่งผลเรื่องของสุขภาพโดยองค์รวมเพราะรู้ไหมครับความเครียดเป็นสาเหตุของหลายๆโรคนะฮะนี่คือเรื่องของอารมณ์ดีก็ยากที่หลายคนจะทำได้ วันหลังนะครับทางรายการของเรานะครับจะมาบอกกล่าวว่าเมื่อเราเจอความเครียดเราจะเผชิญกับความเครียดอย่างไรและมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อไม่ให้เราเครียดนะครับก็ติดตามทางรายการเราอยู่เป็นประจำนะครับจะมีเรื่องราวดีๆบอกกล่าวแบบนี้แหละฮะและอต่อมาครับก็คือในเรื่องของอากาศที่ดีครับอ่าอย่างน้อยหัวใจของเราปอดของเราก็ต้องการได้รับออกซิเจนไปเลี้ยงหัวใจไปเลี้ยงปอดแล้วก็ไปเลี้ยงสมองนะครับอย่างในภาวะกรุงเทพครับภาวะเป็นพิษเยอะมากไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเป็นควันนะครับอย่างน้อยใครที่ทำงานประจำครับวันหยุดพักผ่อนในช่วงสุดสัปดาห์ก็พาครอบครัวครับไปตากอากาศบริสุทธิ์ตามภูเขาตามทะเลบ้างนะครับเพื่อทำให้ปอดและหัวใจของเราได้สดชื่นนะครับและอสุดท้ายครับก็คือเรื่องของอุจจาระดีนั่นหมายถึงระบบขับถ่ายเป็นปกติอย่างน้อยตื่นเช้ามาต้องถ่ายก่อนที่จะกินอาหารมื้อแรกหรือแย่สุดนะครับหนึ่งวันต้องถ่ายได้หนึ่งครั้งถ้าเราไม่ถ่ายท้องผูกก็จะทำให้เราอึดอัดและมีความเครียดมันก็จะรุมเร้าอยู่อย่างนี้แหละครับนี่คือหลักการง่ายๆคือหลักการห้าอเพื่อดูแลสุขภาพครับแต่หลายคนทำไม่ได้อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นครับติดเรื่องของเวลาและหน้าที่การงานนั่นเองอ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งครับก็คืออาหารครบห้าหมู่นะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและก็ในเรื่องของอารมณ์ดีนะครับสิ่งแวดล้อมดีก็คืออากาศดีแล้วก็เรื่องของระบบอุจจาระระบบขับถ่ายเป็นปกตินะครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เราก็จำเป็นต้องมีตัวช่วยในด้านอื่นก็คืออาหารเสริมบ้างละนะครับมาช่วยเพื่อทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะฮะวันนี้ฝากไว้เลยครับเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับอย่าปล่อยให้เราเจ็บป่วยแล้วไปหาหมอครับนั่นหมายถึงว่าเป็นค่าใช้จ่ายล้วนๆเลยนะครับเพราะอย่าลืมนะครับต้นทุนในการป้องกันจะถูกกว่าต้นทุนในการรักษานะครับเพราะฉะนั้นอยากรู้เรื่องราวดีๆที่มีสาระอย่างนี้นะครับติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆและเราจะนำเอารายการที่ดีๆที่มีสาระทุกรูปแบบมาฝากบอกกับแฟนๆรายการและก็ท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมนะครับติดตามทางช่องของเราทั้งไลฟ์สดหรือว่าใครที่ดูไลฟ์สดไม่ทันก็สามารถไปดูย้อนหลังทาง YouTube ได้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดแชร์ให้กับทางช่องเราด้วยแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ